สวัสดีครับพบกับช่องเกษตรบ้านนาอีกแล้วครับผม วันนี้ก็ออกมาไถนา รับจ้างเหมือนเคยครับ ดูนะครับแปลงนา ก็ไม่เล็กไม่ใหญ่ก็มีแปลงเล็กบ้างครับฝั่งนี้ ตอนนี้อากาศร้อนๆนะครับช่วงบ่ายสองบ่ายสามนะ นี่คือไถ ไปแล้วบางส่วนนะครับ ทีนี้ มัน เผาไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันติดกับ ใกล้ๆโรงพยาบาลควันมันจะเยอะนะ ไถกบเลยนะครับเห็นไหมมีแต่ซาก ฟางข้าวที่หลังจากรถเกี่ยวข้าวนะ นี่ เยอะมากครับ จุดไหนไถ ได้ก็ไถนะครับไถไม่ได้ก็ ไม่ได้ไถนะครับเข้านิดๆหน่อยๆนะ แต่เจ้าของนาก็ว่าโอเคอยู่ครับ นี่ แล้วก็ปิดช่องที่รถเกี่ยว ข้ามผ่านนะครับมันจะขาดนะ ดูคันหนึ่งใน3จุดเลยครับ ทางเข้ารถเกี่ยว เยอะมาก คันหนึ่งนี่อย่างน้อย2จุดครับเนาะ ก็งง3จุดเนาะ เข้าออกกันยังไงไม่รู้นะครับ มาดูนี่ นี่ฮะ ฟางข้าวนะครับ ที่เหลือจากรถเกี่ยว วันนี้ก็มาประมาณ9 โมงเช้าครับเหมือนเดิมครับ เพราะว่า อยู่ไกลหน่อยนะครับเพื่อจะมาถึง อันนี้ก็ได้ประมาณ ได้เลยประมาณ3 ไร่ครับไม่เยอะ ร้อนมากเลยครับช่วงนี้ ดูดิ มีแต่ฟางข้าวนะ ถ้ามันเยอะมากมันก็จะผ่านมันลงไม่ถึงนะครับ มาดูตัวที่ยังไม่ได้ไถนะ นี่นะครับ เห็นไหมทั้งหญ้าทั้งฟางข้าวนะเต็มเลยนะ และอุปสรรคอีกอย่างหนึ่งก็คือรอยรถเกี่ยวครับ รอยรถเกี่ยวนี่ นี่ เห็นไหมครับ ฟางตรงนี้ก็หนามากเลยนี่ แล้วก็มีอุปสรรคตรงนี้แล้วครับ นี่แข็งมากเลยนะครับเป็นดินทรายเนี่ยเวลามันแห้งเนี่ย แต่ถ้ามันโดนน้ำเนี่ยมันจะไถง่ายครับ แต่ตอนนี้ หลังจากฝนไม่ตกมา 5-6 วันนะ แรกๆมันก็ไถเข้านะครับ พอผ่านมา 4-5 วันเริ่มแข็งแล้วนี่ เพราะเนื้อที่ทั้งหมดเนี่ยก็ประมาณ30 ไร่เนี่ย ตอนนี้ก็ไถไปแล้ว20 กว่าไร่นะ ก็เหลือประมาณนี้ขึ้นไปตรงต้นไม้ใหญ่ๆนะครับ เนี่ย มันแข็งมากเลยนะครับ ต้องใช้เนี่ย ผานดันเนี่ย ช่วยดันออกก่อนนะครับไม่งั้น ไถยากลำบากครับ เดี๋ยวเรามาดูแปลงตัวนี้นี่ เยอะมากเลยครับ รอยรถเกี่ยว โอ้โหมีแต่สูงๆ อย่างน้อยมันก็ต้องปรับก่อนสักนิดหน่อยครับ เพื่อจะไถได้นะ อย่างเยอะเลย นี่ แข็งมากเลยนะครับถ้ามันแห้งเนี่ย แต่ถ้าโดนน้ำนี่มันจะนิ่มเร็วมากพวกนี้ดินทรายนี่ ตอนนี้ดูสภาพกางเกงผมนี่ โอ้โห มีแต่ฝุ่นเต็มตัวเลยครับ 2-3 วันก่อนเนี่ยยังไถได้สบายๆอยู่นะยังนิ่มๆอยู่นะ วันนี้วันที่4วันที่5แล้ว เริ่มแห้งแล้ว ดูกอง ฟาง ดันขึ้นมาแถวนี้ ตัวไหนดันได้ก็ผมก็จะดันขึ้นมาไว้ บนคันนานะครับแบบนี้นะ ตัวไหนที่มันหนาๆมากๆเนี่ย ก็ต้องดันให้มัน ไถได้ เอาละครับ สำหรับคลิปนี้นี่ต้องขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ